สวัสดีครับ ผมนายสุเมศ ฉิมเพ็ชร์ เป็นอกม หมู่สามตำบลสนามคลีอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากจะเป็นอกมแล้วนะ ผมยัง เป็นประธานอกมระดับ อำเภอ ยังเป็น ตำแหน่งอีกคือกำนันตำบลสนามคลี นอกจากนี้ ผมยังมีหมวกอีกหลายใบ เช่น เป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนของตำบลสนามคลี เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่ม รักพึ่งโพงป่าสุพรรณบุรี ประธานสจช ของ ตำบลสนามคลี นอกจากนั้นผมยังเป็นประธานสปกเครือข่ายของตำบลสนามคลี
โอเคค่ะ
ในในทุกๆปีนะครับก็จะมีการร่วม ทำแผน เกี่ยวกับการเกษตรร่วมกับเกษตรตำบลนะครับในพื้นที่นะครับ นอกจากนี้ยังมีการ ร่วมรายงาน การปลูกพืชในพื้นที่ในตำบลเนี่ยว่ามีพืชอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นมีข้าว นาข้าวแล้วก็จะมีไม้ผลนะครับ ก็จะมี ไม้ อื่นๆที่นี่ครับจะเป็นเป็นเป็นแปลงพยากรณ์เรื่องโรคแมลงนะครับ ถ้า เกิดโรคแมลงเราก็จะ เอ่อ บอกเกษตรกรว่าให้ให้ระวัง อย่างเช่นถ้าเกิดว่ายังมีเพลี้ยกระโดดเนี่ยก็เราก็จะเตือนเกษตรกรในพื้นที่ว่าตอนนี้เพลี้ยกระโดดเริ่มระบาดเนี่ยก็ให้ให้เกษตรกรนั้นเตรียมตัว เฝ้าระวังไว้ว่าถ้าเกิดมีจะได้แก้ปัญหาได้ทัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้ ร่วมทำเก็บข้อมูลสำมะโน เกษตรกร นะครับ ในพื้นที่ ผมยังได้รับเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ ในในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้รู้นะอย่างเช่น การ ปลูกพืชฤดูแล้งนะครับ ปลูกพืชฤดูแล้งแล้วก็จะมีเรื่องของ การทำเกษตรผสมผสาน ทฤษฎีใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องของการ เลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นวิทยากรอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็การแปรรูปข้าวซึ่งใน เป็นอกมเองแล้วก็ ผลิตข้าวเพื่อจะแปรรูปเป็นข้าวสารครับมีโรงสีชุมชนอันนี้คือเป็นในเรื่องของการแปรรูปเพื่อเพิ่มคุณค่าของผลผลิตทางการเกษตรครับผม เรื่องของการนำความรู้หรือว่าเทคโนโลยีที่ว่า ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ได้ในประสบการณ์ที่เกษตรกรนั้นนำไปใช้ดังเช่น การงดเผาตอซังอย่างนี้ก็มีเกษตรกรหลายรายที่เอาไปใช้แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อ เกี่ยวข้าวแล้วก็ไม่ได้เผาตอซังก็จะ เก็บเป็น อาหารสัตว์ไป อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการปลูกพืชหลังนาหรือว่าใช้ปลูกพืชฤดูแล้งลดการทำนา ไป นาปรังไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการปลูกพืชใช้น้ำน้อยไปนะครับก็มีเกษตรกรที่สนใจในโครงการที่เราคุยกันแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้ให้ฟังเนี่ยก็นำไปใช้แล้วก็นำไปปฏิบัติประมาณ สามสี่ รายแล้วและอนาคตน่าจะมีเพิ่มขึ้นครับ ความภาคภูมิใจของการเป็นอาสาสมัครเกษตรในของตำบลสนามคีเนี่ย ก็คือว่า ผมเนี่ยสามารถจะถ่ายทอด ความรู้ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ในทุกๆเดือนนะจะมีการประชุมแล้วก็มีการ ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆที่ที่เกษตรกรนะถามมาแล้วก็ ผลักดันให้เกษตรกรนั้นได้ช่วยตัวเองให้มากขึ้น